พี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดนึ่งปลากินเจ้าล้างผักไว้นั่นมีหมักถั่วเบอร์เนาะ แล้วผักกาดแล้วก็มี อัน หลายๆอย่างเนาะมีบัวใบเดี๋ยวไปอันปลาเฮาก็มีปลากดเนาะปลากดน้ำของ ในน้ำโอ่งนี่แหละจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ปลาก็บ่ได้หมักหยังหลายดอกพี่น้องใส่แต่ ปลากดเนาะปลาธรรมชาติแล้วเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมีแต่เอามาล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็ ใส่อัน ผงชูรสนิดหน่อยเกลือจ้ะแล้วก็กระเทียมจ้ะพี่น้องใส่แล้วเราก็หมักปะไว้ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีหลังจากนั้นเราก็มาล้างผักผักก็มี หมักชูพี่น้องแล้วก็ ดอกผักนะ หลังจากนั้นเราก็เอาผักมาฮองพื้นนั้นเราก็เอาปลาใส่เราก็ นึ่งไปไปสิพี่น้อง นึ่งไปกินเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แจ่วเราก็บ่ได้มีหยังหลายดอกแจ่วมะกอกพี่น้องเดี๋ยวจะเฮ็ดแจ่วมะกอกให้เบิ่งแต่ว่าเบิ่งแต่ว่าเฮ็ดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งแต่ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะแจ่วมะ มีแต่ว่าสิเฮ็ดตอนอุ่นมะกอกเฮ็ดไว้อัน อันมื้อเช้าๆนี่เนาะมันเย็นแล้วก็มีแต่สิอุ่นเอามาอุ่นให้มันร้อนหน่อยหนึ่งแจ่วมะกอกก็บ่มีหยังดอก มีบักเผ็ดเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนอันข้อยสิคั่วให้เบิ่งแล้วข้อยสิบอกอุปกรณ์นำพร้อมใส่เนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งกันเนาะ ถ้าเบิ่งกันตอนสุกกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะไปเบิ่งกันน่ากินบ่พี่น้อง ตอนแล้วพุ่นเนาะจัดจานแต่จานก็บ่ได้ง่ายๆดอกพี่น้องพี่น้องก็คือสิเฮ็ดได้เบิดทั่วไปเนาะ ง่ายๆอาหารบ้านๆของเรา รสชาติแซ่บเนาะ เฮ็ดง่ายๆมื้อนี้เฮ็ดนึ่งปลาแจ่วมะกอกพี่น้องแจ่วมะกอกใส่ขี้ปลาพี่น้องแซ่บๆนำกัน เด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตอนต่อไปเนาะนี่ปลากำลังสุกพี่น้อง ปลากำลังสุกเนาะพอปลาสุกเราก็เอาผักที่อันสุกง่ายนี่ลงบัด ลงพี่น้อง เอาผักที่สุกง่ายลงเนาะ เอาผักที่สุกยากลงก่อนเลยพี่น้อง เอาลงก่อน พี่น้องเอาลงก่อนเนาะ อาจจะควันหน่อยหนึ่งพี่น้อง แป้งก็จะเอาลงไปก่อนเนาะ แป้งจะเอาผักอันที่มันสุกอันเอาถั่วเบอร์พี่น้อง ถั่วเบอร์ผักกาด ผักกาดลง ก็ขอบใจนำพี่พี่ๆน้องๆเด้อพี่น้องที่ติดตามและก็ให้กำลังใจแป้งมาตลอดก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะถ้าแป้งไปบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็ผักกาดเนาะก็รอชมตอนมันสิสุกตื่มเนาะพี่น้อง ว่ามันวันนี้เราก็ ปิดฝาตื่มเนาะ ได้สำเร็จแล้วเราก็ปิดฝาตื่ม เห็นบ่พี่น้อง เราก็ปิดฝาไว้บัดนี้อีกประมาณสิบนาทีเนาะ เราก็ อ่า แจ่วมะกอกพี่น้องมาอุ่นให้มัน ให้มันอุ่นให้มันร้อนอากาศช่วงนี้มันหนาวมันกะไปเพราะว่าเราตำกับเครื่องก็บ่มีหยังหลายดอกจี่มะเขือกระเทียม จี่มะเขือ แล้วก็กระเทียมหัวบั่วแล้วก็พี่น้องแล้วก็ เขียบหมูเนาะแล้วก็ปลาพี่น้องปลา แล้วก็ขี้ ใส่ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอกใส่ปลาแล้วก็ปรุงตามรสชอบเนาะมักแนวใดเราก็ใส่ใส่ก็มีแต่เกลือ อ่าน้ำปลานิดหน่อยเนาะแล้วก็มี มีเรามักเขียบหมูก็ได้ถ้าว่าอันถ้าเฮ็ดแบบนี้เราใส่เขียบหมูนำพี่น้องแคบหมูหั้นเด้พี่น้องเราก็จะตักใส่จานพี่น้อง แคบหมู แซ่บพี่น้องใส่ขี้ปลานี่แซ่บ แต่ขี้ปลาเราก็เลือกปลาที่มันสดๆพี่น้องเอาสะอาดสะอาดหน่อยหนึ่งเราก็ล้างให้มันสะอาดเนาะ เราก็เอามาอุ่นอันนี้พี่น้องมันจะแซ่บใส่ขี้ปลามันจะมีน้ำมันปลาหน่อยหนึ่งเนาะ เอาตำจีเครื่องไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องโรยพี่น้องเคย หอมเนาะ หอมโรยนิดหน่อย ให้มันหอมๆแซ่บๆพี่น้อง เราก็จะมาจัดจานกันพี่น้องไปเบิ่งกันตอนจัดจานเนาะ เดี๋ยวจัดจานเอาปลาใส่ กระทะน้อง สีสันหน้าตามจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง ยังร้อนๆอยู่พี่น้องควันกลมๆ น้องจะเอาปลาเนาะ ตักปลาเลยพี่น้อง มันสุกหลายมันก็อันนั้นเนาะ สุกหลายมันก็ยากหน่อยหนึ่ง ยากหน่อยหนึ่งพี่น้องเดียวเด้อ เราก็จะเอาผักก่อนพี่น้องผักมาปะไว้นี่ก่อนเนาะ จัดผักก่อนพี่น้อง ฮ้อนหน่อยหนึ่งพี่น้อง มันฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาตอนแล้วเราสิจัดจานให้เบิ่งพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งกันบัดนี้เป็นใดๆเนาะหน้าตานี่ น่ากินบ่พี่น้อง เสร็จแล้วเนาะจะมีแจ่วมะกอกปลาหนึ่งแล้วก็ผักลวกแล้วก็ มักแตงจ้ะ มักแตงนำพี่น้องมักแตงสดมักถั่วยาวจ้ะ มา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 กินนำกันพี่น้อง กินน้ำแป้งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันเนาะ ก็ขอบคุณขอบใจทุกการติดตามที่มีให้กันตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบใจถ้ามักคลิปแป้งก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเพื่อจะบ่ผิดคาดใหม่ๆเนาะก็ขออภัยที่ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปก็ขอบคุณหลายๆที่ ยัง ติดตามกันยังฮักแพงกันคือเก่าเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะบ๊ายบายพี่น้องมามามากินข้าวกันเด้อจ้ะบ๊ายบาย